5 วิธีนี้ที่จะช่วยให้ลูกของคุณแม่นอนยาวตลอดคืน การที่ลูกของคุณแม่นะคะ จะนอนยาวตลอดคืนได้ ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ บางคนมีความเข้าใจว่าจะต้องให้ลูกกินนมบ่อยๆนะคะ ในช่วงกลางคืนลูกจะได้เจริญเติบโต ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง หากลูกถึงเวลาที่ต้องเลิกมื้อดึก หรือปล่อยให้ลูกนอนยาวตอนกลางคืนแล้วเนี่ย ไม่ควรที่จะให้ลูกกินนม เพราะหากลูกกินนมนะคะ ไปรบกวนการหลั่งฮอร์โมนโกรทฮอร์โมน ฮอร์โมนแห่งการเจริญเติบโตก็หลั่งไม่ดี แล้วก็ถ้าฟันขึ้นแล้วก็มีผลทำให้ลูกฟันผุได้ เพราะฉะนั้นคุณแม่ควรที่จะมีการฝึกให้ลูกนอนยาวตอนกลางคืน เพราะลูกนอนยาวตอนกลางคืนดีต่อลูกก็คือลูกนะคะนอนหลับสนิทโกรทฮอร์โมนหลั่งทำให้ฮอร์โมนแห่งการเจริญเติบโต พัฒนาการด้านร่างกายสติปัญญาอารมณ์เนี่ยดีไปด้วย แล้วดีต่อคุณแม่นะคะสำหรับการที่ลูกนอนยาวตอนกลางคืน ก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็นอนหลับได้ยาวนะไม่ตื่นมาชงนมไม่มาอุ้มลูกกลางดึกนะคะทำให้ไม่เพลีย ตอนเช้านะคะกลางวันทำงานก็ดีมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะการที่เราจะฝึกให้ลูกนอนยาวในตอนกลางคืนนะคะ ควรที่จะเริ่มฝึกได้ก็คือเมื่ออายุประมาณสัก 4-5 เดือนขึ้นไปเนี่ยสามารถเริ่มฝึกได้เลยนะคะ บางคนอาจจะใจไม่แข็งพอ 4 เดือนยังเล็กไป อาจจะรอประมาณสัก 6 เดือนนะคะกำลังเหมาะเลยสำหรับการเลิกมื้อดึกในช่วงกลางคืนของลูก หรือว่าการที่ปล่อยให้ลูกนอนยาวตอนกลางคืน คราวนี้เรามาฟังนะคะว่า 5 วิธีนี้ที่จะช่วยให้ลูกของเราเนี่ยนอนหลับได้กลางคืนยาวๆวิธีแรกนะคะ นี่คือสำคัญมากๆก็คือคุณพ่อคุณแม่นะคะ ต้องตั้งใจแน่วแน่ว่าจะเลิกมื้อดึกของลูกในช่วงกลางคืน อธิบายให้คุณพ่อเข้าใจคุณแม่เข้าใจ หรือคนในบ้านคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยเข้าใจก่อนนะคะ ตกลงร่วมกันว่าช่วงแรกอาจจะได้ยินเสียงลูกร้องไห้งอแง เพราะเราจะไม่เข้าไปอุ้ม เราจะไม่เข้าไปป้อนนม เราจะฝึกให้ลูกเลิกมื้อดึกนะคะ จะได้ทำความเข้าใจตรงกันข้อที่2นะคะ ก็คือก่อนที่จะลูกเข้านอนเนี่ยต้องให้ลูกกินนมให้อิ่มนะคะ เน้นย้ำนะว่าต้องกินให้อิ่มแล้วถึงหลับ เพราะหากกินนมไม่อิ่มห่วงเล่นแล้วหลับ เดี๋ยวเขาก็ตื่นขึ้นมากินกลางดึก เพราะฉะนั้นก่อนเข้านอนจะต้องให้ลูกกินนมให้อิ่มนั่นเองค่ะ ข้อที่3นะคะ ก็คือต้องฝึกให้ลูกเข้านอนเป็นเวลา สิ่งนี้คำว่าฝึกคือต้องทำบ่อยๆ ซ้ำๆ ทำเป็นกิจวัตรประจำวันนะ นอน3ทุ่มก็ต้องฝึกละนะคะ สำหรับการให้ลูกกินนมให้อิ่ม นอนเป็นเวลา3ทุ่มทุกๆวัน ค่อยๆทำ ค่อยๆสะสมเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวลูกของเราก็คุ้นชิน ข้อที่4นะคะ ก็คือไม่ปล่อยให้ลูกเนี่ยนอนในช่วงกลางวันนานจนเกินไป บางคนให้ลูกนอนกลางวันตลอดกลางคืนก็ไม่ยอมหลับยอมนอนนะ หรือบางคนให้ลูกนอนช่วงหัวค่ำนอนประมาณ 4-5 โมงเย็นนะ เขาก็นอนดึกในช่วงกลางคืน เพราะฉะนั้นต้องฝึกลูกนะทั้งในช่วงกลางวัน แล้วก็กลางคืน ไม่ควรที่จะให้ลูกนอนในช่วงหัวค่ำนั่นเองค่ะ และก็ข้อที่5นะคะ ก็คือเมื่อถึงเวลาก่อนเข้านอนประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง เราต้องเตรียมบรรยากาศของห้องแล้วในการนอนห้องเงียบนะคะ สงบไม่มีแสงจ้า ดูแลเรื่องของการดื่มนมให้อิ่มเปลี่ยนผ้าอ้อมสำเร็จรูปให้พร้อมนะคะ เข้าสู่โหมดของการเข้านอน 3 ทุ่มครึ่งนี่คือจะต้องนอนละ เพราะฉะนั้นก่อน 2 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มเนี่ยต้องเตรียมตัวละค่ะ พร้อมนะอ่านนิทานให้ลูกฟัง อ่านหนังสือนะคะ หรือว่าเล่นกับลูก ชั่วครู่หนึ่งแล้วก็พาเขาเข้านอน หากเราทำแบบนี้บ่อยๆซ้ำๆนะคะ ลูกของเราก็จะไม่ตื่นกลางดึก ก็จะหลับยาวได้ตลอดคืน แต่เน้นย้ำนะคะว่าจะต้องมีความตั้งใจแน่วแน่ ช่วงแรกใช้ความอดทนมากๆ เพราะช่วงที่เราฝึกเขาอาจจะไม่คุ้นชิน ตื่นขึ้นมาร้องโวยวาย อยากกินนม อยากให้อุ้ม อยากให้กอดอันนี้เราจะต้องอดทนก่อน แต่รับรองนะคะว่าไม่เกิน 2 สัปดาห์แน่นอน ถ้าคุณแม่ตั้งใจแน่วแน่ทำแบบนี้ทุกๆวัน เดี๋ยวลูกของคุณแม่ก็งดมื้อดึก แล้วก็หลับยาวๆได้ตอนกลางคืนนั่นเองค่ะ นี่คือคลิปความรู้ดีๆที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ที่กำลังอยากลูกเลิกมื้อดึก แล้วก็อยากให้นอนหลับกลางคืนตอนยาวๆ แล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ